สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งกับครูเอนะคะ วันนี้เราจะมาติวข้อสอบทบทวนบทเรียน สำหรับคุณครูท่านใดอยากจะใช้สื่อนี้ ก็นำไปติวข้อสอบนักเรียนได้นะคะ เรื่องโลก ดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ และทิศ พร้อมเฉลยทันทีเลยค่ะ หลังจบหนึ่งข้อ ข้อที่หนึ่งนะคะ ดวงอาทิตย์ขึ้นทางทิศใด ดวงอาทิตย์ขึ้นทางทิศใด กอไก่ทิศเหนือ ขอไข่ทิศใต้ คอควายทิศตะวันออก งองูทิศตะวันตก ดวงอาทิตย์ขึ้นทางทิศ ตะวันออกค่ะ ข้อสองนะคะ โลกหมุนรอบตัวเองหนึ่งรอบ ทำให้เกิดปรากฏการณ์ใด โลกหมุนรอบตัวเองหนึ่งรอบ ทำให้เกิดปรากฏการณ์ใด กอไก่จันทรุปราคา ขอไข่ฤดูกาล คอควายน้ำขึ้นน้ำลง งองูกลางวันกลางคืน เฉลยค่ะ เกิดกลางวันกลางคืน ข้อสาม เรามองเห็นดวงจันทร์ได้ในตอนกลางคืน เพราะเหตุใด กอไก่ดวงจันทร์อยู่ใกล้โลก ขอไข่ดวงจันทร์มีขนาดใหญ่ คอควายดวงจันทร์มีแสงสว่างในตัวเอง งองูดวงจันทร์ได้รับแสงสว่างจากดวงอาทิตย์ เรามองเห็นดวงจันทร์ได้ตอนกลางคืนเพราะว่า ดวงจันทร์ได้รับแสงสว่างจากดวงอาทิตย์นะคะ ข้อที่สี่ เวลาใดที่ดวงอาทิตย์อยู่ตรงกลางศีรษะเราพอดี เวลาใดที่ดวงอาทิตย์อยู่ตรงกลางศีรษะเราพอดี กอไก่ แปดนาฬิกา ขอไข่ สิบนาฬิกา คอควาย สิบสองนาฬิกา งองู สิบสี่นาฬิกา เฉลยข้อคอควายค่ะ สิบสองนาฬิกา ข้อห้า หากดวงอาทิตย์ดับสนิท จะเกิดสิ่งใดเป็นอันดับแรก หากดวงอาทิตย์ดับสนิทจะเกิดสิ่งใดเป็นอันดับแรก กอไก่อากาศหนาวเย็น ขอไข่โลกมืดสนิท คอควายสิ่งมีชีวิตตายหมด งองูโลกหยุดโคจรรอบดวงอาทิตย์ เฉลยค่ะ อันดับแรกโลกจะมืดสนิทนะคะ ข้อหก ข้อใดต่อไปนี้ไม่ใช่แหล่งของแสง ข้อใดต่อไปนี้ไม่ใช่แหล่งของแสง กอไก่กองไฟ ขอไข่ฟ้าแลบ คอควายดวงอาทิตย์ งองูดวงจันทร์ ข้อใดไม่ใช่แหล่งของแสง เฉลยข้ององูค่ะ ข้ององู ดวงจันทร์ไม่ใช่ดาวฤกษ์ ไม่มีแสงสว่างในตัวเองนะคะ ได้รับแสงจากดวงอาทิตย์ จึงทำให้เกิดแสง ข้อเจ็ด ข้อใดต่อไปนี้เป็นแหล่งของแสงธรรมชาติ หนึ่ง ฟ้าแลบ สอง ดวงจันทร์ สาม ดาวเทียม สี่ ดาวฤกษ์ ห้า ดวงอาทิตย์ กอไก่ข้อหนึ่ง ข้อสาม และข้อสี่ ขอไข่ข้อหนึ่ง ข้อสี่ และข้อห้า คอควายข้อสอง ข้อสี่ และข้อห้า งองูข้อหนึ่ง ข้อสอง ข้อสาม ข้อสี่ และข้อห้า เฉลยข้อขอไข่ค่ะ ฟ้าแลบดาวฤกษ์ และดวงอาทิตย์เป็นแหล่งธรรมชาติของแสงค่ะ ข้อแปด ดวงอาทิตย์กับดวงจันทร์ข้อใดตอบถูก กอไก่ดวงอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันตกพร้อมกับดวงจันทร์ทุกเช้า ขอไข่ดวงอาทิตย์กับดวงจันทร์ขึ้นทางทิศตะวันออกในตอนเช้าพร้อมกัน คอควายดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ขึ้นและตกทิศเดียวกันแต่คนละเวลา งองู ดวงอาทิตย์ขึ้นและตกตรงกันข้ามกับดวงจันทร์แต่เวลาเดียวกัน ดวงอาทิตย์กับดวงจันทร์ข้อที่ตอบถูกคือ ข้อคอควายค่ะ ดวงอาทิตย์และดวงจันทร์จะขึ้นและตกทิศเดียวกันแต่คนละ ข้อที่เก้า การหาตำแหน่งของดวงอาทิตย์ควรใช้วิธีใด การหาตำแหน่งของดวงอาทิตย์ควรใช้วิธีใด ในการที่ไม่เกิดอันตรายต่อร่างกาย กอไก่สังเกตเงาของสิ่งหนึ่งที่ทอดบนพื้น ขอไข่เงยหน้าดูดวงอาทิตย์ คอควายโทรศัพท์ถามกรมอุตุนิยมวิทยา งองูสอบถามผู้สูงอายุ การหาตำแหน่งดวงอาทิตย์ที่ไม่เป็นอันตรายคือ สังเกตเงาของสิ่งของที่ทอดบนพื้น จะทำให้สายตาไม่เสียนะคะ ข้อกอไก่ ข้อสิบ จากรูปที่กำหนดให้แสดงเงาที่เกิดขึ้นจากเสาต้นหนึ่ง เวลาต่างกันของวัน ข้อใดจับคู่เงาที่เกิดขึ้นกับเวลาได้ถูกต้อง กอไก่ A B D C ขอไข่ C B D A คอควาย D B A C งองู A B C D ดูจากภาพแล้ว A จะยาวที่สุดนะคะ ก็สังเกตดู เฉลยข้อ ขอไข่ค่ะนะคะ C B D และ A ข้อสิบเอ็ด เด็กหญิงโหน่งหันหลังให้ทางทิศตะวันออก ทางซ้ายของเด็กหญิงโหน่งเป็นทิศใด กอไก่ทิศตะวันตก ขอไข่ทิศเหนือ คอควายทิศใต้ งองูทิศตะวันออกเฉียงเหนือ เฉลยทิศใต้ค่ะ ข้อสิบสอง เด็กชายหนึ่งปักเสาตั้งตรงบนพื้นดิน แล้วสังเกตเงาของเสาทุกๆสองชั่วโมง รูปข้างล่างแสดงเสาและเงาที่เห็น สถานที่ใดต่อไปนี้อยู่ไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือจากเสา กอไก่โรงเรียน ขอไข่ป้ายรถเมล์ คอควายสนามเด็กเล่น งองูบ้านเอกชน เฉลยค่ะ ข้ององูบ้านเอกชน ข้อสิบสาม นักเรียนสี่คนกำลังเฝ้ามองดวงอาทิตย์ขึ้น ใครกล่าวถูกต้อง นักเรียนสี่คนกำลังเฝ้ามองดวงอาทิตย์ขึ้น ใครกล่าวถูกต้อง กอไก่โต้ง ดวงอาทิตย์ขึ้น เกิดขึ้นเพราะดวงอาทิตย์โคจรรอบโลก ขอไข่ต๋อง ดวงอาทิตย์ขึ้น เกิดขึ้นเพราะโลกโคจรรอบดวงอาทิตย์ คอควายตุ๋ย ดวงอาทิตย์ขึ้น เกิดขึ้นเพราะโลกหมุนจากทิศตะวันตกไปทิศตะวันออก และงองูต้อม ดวงอาทิตย์เกิดขึ้นเพราะโลกหมุนจากทิศตะวันออกไปทิศตะวันตก ลองดูดีๆนะคะ เฉลยข้อคอควาย ตุ๋ย ดวงพูดถูกที่สุดค่ะ ข้อสิบห้า เราเห็นดวงอาทิตย์เคลื่อนที่ตั้งแต่ดวงอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันออกจนกระทั่งตกทางทิศตะวันตก เพราะอะไร กอไก่ ดวงอาทิตย์เคลื่อนที่รอบโลก ขอไข่โลกหมุนรอบแกนของดวงอาทิตย์ คอควายโลกหมุนรอบแกนของตัวเอง และงองูโลกเคลื่อนที่รอบดวงอาทิตย์ได้ครบรอบ เราจะมองเห็นดวงอาทิตย์เคลื่อนที่จากทิศตะวันออกจนถึงทิศตะวันตกได้เพราะอะไร คอควายค่ะ เฉลยนะคะ ข้อคอควายโลกหมุนรอบแกนของตัวเอง หรือโลกหมุนรอบตัวเองหนึ่งรอบ ห้านะคะ เด็กชายวิชัยเห็นดวงอาทิตย์ที่ตำแหน่งต่างกันในท้องฟ้า ณ เวลาที่ต่างกันของวัน ข้อใดต่อไปนี้เป็นสาเหตุของผลการสังเกตนี้ กอไก่การหมุนของดวงอาทิตย์ ขอไข่การหมุนของโลก คอควายการโคจรของโลก งองูการเคลื่อนที่ของโลกรอบดวงอาทิตย์ เฉลยข้อขอไข่ การหมุนของโลก ข้อสิบหก น้อยหน่าเห็นดวงอาทิตย์ขึ้นจากขอบฟ้าทางหน้าบ้าน แสดงว่าหลังบ้านของเขาเป็นทิศอะไร กอไก่ทิศใต้ ขอไข่ทิศเหนือ คอควายทิศตะวันตก งองูทิศตะวันออก เฉลย ทิศตะวันตกค่ะ ข้อสิบเจ็ด เราสามารถมองเห็นเงาได้เมื่อใด กอไก่ในตอนเช้า ขอไข่ในตอนบ่าย คอควายเมื่อมีวัตถุมากั้นทางเดินของแสง งองูเมื่อเรามองเห็นดวงอาทิตย์บนท้องฟ้า เฉลย ข้ององูค่ะ ข้อสิบแปด ในตอนกลางวันเราจะใช้แสงสว่างจากแหล่งใดมากที่สุด ในตอนกลางวันเราจะใช้แสงสว่างจากแหล่งใดมากที่สุด กอไก่ไฟฟ้า ขอไข่ดวงดาว คอควายดวงจันทร์ งองูดวงอาทิตย์ ในตอนกลางวันเราจะใช้แสงสว่างจากดวงอาทิตย์ข้ององูค่ะ ข้อสิบเก้า การตากผ้าในรูปใดจะทำให้ผ้าแห้งเร็วที่สุด ดูจากภาพ ข้อใดจะทำให้ผ้าแห้งเร็วที่สุด เฉลย ข้อกอไก่ที่มีดวงอาทิตย์ขึ้นนะคะ ข้อยี่สิบ ถ้าเราใช้ดวงอาทิตย์เป็นหลักในการบอกทิศ คำกล่าวใดไม่ถูกต้อง กอไก่ด้านหลังเป็นทิศใต้ ขอไข่ด้านหน้าเป็นทิศเหนือ คอควายมือขวาเป็นทิศตะวันตก งองูมือซ้ายเป็นทิศตะวันตก เฉลยข้อที่ไม่ถูกต้องคือมือขวาเป็นทิศตะวันตก จบแล้วค่ะ ยี่สิบ ข้อนะคะ ลองทบทวน ข้อสอบดูนะคะ เพื่อจะได้เตรียมสอบได้ วันนี้ครูเอลาไปก่อน พบกันใหม่ครั้งหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ครูเอเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป แบบทดสอบให้นักเรียนใหม่นะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ